สามารถเข้าร่วมกองทัพที่มีเกียรติได้แล้วด้วยการดาวน์โหลดเกม World of Tanks แล้วเข้าดาวน์โหลดมาเล่นเลยจ่าปุ้มปุ้ยอยากได้เหรียญเอาหมายถึง อยากได้เกียรติยศเยอะๆ
สิบเบเกอร์เข้าประจำที่แล้ว
ยานสอดแนมจะถึงได้อีกสองนาที
โจมตีทางตะวันตกไม่มีการศึกกดดันเริ่มโจมตีได้
สิบเบเกอร์เข้าประจำที่แล้ว
ต้องการกำลังสนับสนุนทางอากาศด่วนโจมตีด้วยแพ็กเกจบราโวต่อเป้าหมายไม่ทราบชนิดรหัสจู่โจมแทงโก้วิสกี้เวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ซูลู
โอเคทุกคันยิงใส่แนวต้นไม้ถล่มมาเลยแล้วเข้าปิดงานกัน
ยิงมันสิวะ
เป้าหมายเปิดสัญญาณรบกวนเรดาร์นำวิถี
ดูจริงๆ ฐานเยอรมันอยู่ที่ไหนครับ
เจอแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
เป้าหมายถูกทำลาย
ยิงมันสิวะ
เป้าหมายเปิดสัญญาณรบกวนเรดาร์นำวิถี เข้าจู่โจมรายงานผมด้วย
วันดัสตารายงานด้วย เปิดรับวิทยุจากฟอร์ทัลใครอยู่ใกล้พื้นที่สถานวันอัลฟา
เครื่องฮอกส์ครับ
ส่งฮอกไปวันอัลฟาภารกิจโจมตีระยะใกล้
ฮอกไปพื้นที่สังหารวันอัลฟาระยะอันตรายสามร้อยฟีต
ระวังของเราด้วย
ตีทางตะวันตกไม่มีการศึกกดดันเริ่มโจมตีได้
เรื่องเข้าจู่โจมรายงานผมด้วย
วันดัสตารายงานด้วย
โอเคทุกคันยิงใส่แนวต้นไม้ถล่มมาเลยแล้วเข้าปิดงานกัน
ยิงมันสิวะ
เป้าหมายเปิดสัญญาณรบกวนเรดาร์นำวิถี
เหลือสิบสามทางขวาทางขวา ฆ่ามันเลย
สิบเบเกอร์เข้าประจำที่แล้ว
ปืนยิงรถถังกำลังสูงด้านขวาเรียงไปขวา หันขวาหันขวาพร้อม
เจอแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
จากฟอร์เข้าใครอยู่ใกล้พื้นที่สังหารวันอัลฟา เครื่องฮอกส์ครับส่งฮอกไปวางอัลฟาภารกิจโจมตีระยะใกล้อันตราย
ไปพื้นที่สังหารวันอัลฟาระยะอันตรายสามร้อยฟีต
ระวังคนของเราด้วย
สถานการณ์เป็นไง
ท่านครับเรารับข่าวได้ว่าทีมปฏิบัติการพิเศษที่ถูกโจมตีในกาตาร์รอดตายมาได้ครับ
ฮอสปุกกี้สามสองยิงด้วยปืนใหญ่ร้อยห้ายิงกราดเลย
ปืนยิงรถถังกำลังสูงด้านขวาเรียงไปขวา หันขวาหันขวาพร้อม
ทางนี้เจ็ดคนทางเหนือของควันสีส้ม
เข้าจู่โจมรายงานผมด้วยวันดัสตารายงานด้วย
ยานสอดแนมจะถึงได้อีกสองนาที
ฆ่ามันเลย
ยิงมันสิวะ
เป้าหมายเปิดสัญญาณรบกวนเรดาร์นำวิถี
ปืนยิงรถถังกำลังสูงหันไปซ้าย
ฮอสปุกกี้สามสองยิงด้วยปืนใหญ่ร้อยห้ายิงกราดเลย
เจอแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
สถานการณ์เป็นไง
ท่านครับเรารับข่าวได้ว่าทีมปฏิบัติการพิเศษที่ถูกโจมตีในกาตาร์รอดตายมาได้ครับ
นี่เป็นภารกิจจู่โจมประชิดอันตรายเพื่อรับวิทยุจากฟอร์ทัลใครอยู่ใกล้พื้นที่สังหารวันอัลฟา
ฮอกครับ
ส่งฮอกไฟวาอัลฟาภารกิจโจมตีระยะใกล้
ไปพื้นที่สังหารวันอัลฟาระยะอันตรายสามร้อยฟีต
ระวังของเราด้วย
ไบเบิลยิงตามฉัน
เจอแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรอย่างเนี้ยฮอฮอติดอาวุธจัดการมันเร็ว
ส่งยานสอดแนมไปแล้ว
เจอแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
รับกลับมา พาเขาทุกคนกลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ให้พวกเขาบรรยายสรุป